มีคำถามครับถามเข้ามานะครับว่าบ้านขนมครกที่ขึ้นสนิมครับต้องแก้ไขยังไงครับมีวิธีแก้ไขไหมครับมาครับวันนี้ลุงตู่จะมาแนะนำให้นะครับว่าวิธีล้างคราบสนิมที่ขึ้นบ้านขนมครกต้องทำยังไงครับมาดูกันเนาะอ่ะนี่ครับดูครับอันนี้ก็เป็นบ้านขนมครกครับ ที่ขึ้นสนิมเห็นครับแบบนี้ครับแบบนี้ถือว่าขึ้นไม่เยอะนะครับแบบนี้ถือว่าขึ้นไม่เยอะนะครับถ้าหากว่าบ้านขนมครกนะครับที่ขึ้นสนิมไม่เยอะก็ให้เราล้างด้วยฝอยขัดหม้อแบบนี้กับน้ำยาสไลด์และน้ำเปล่าครับแบบนี้ครับขัดล้างครับขัดล้างอย่างนี้ครับทุกหลุมครับขัดเกลี้ยงครับเพราะมันล้างออกง่ายๆครับเพราะว่าสนิมมันขึ้นไม่เยอะไม่หนานะครับแต่ถ้าว่าในกรณีสนิมขึ้นเยอะๆและล้างด้วยฝอยขัดหม้อแบบนี้ไม่ออกนะครับก็ให้เราขัดด้วยนี่ครับ กระดาษทรายเบอร์100นะครับแบบนี้ครับขัดแห้งๆครับขัดแห้งๆไปก่อนครับขัดแห้งๆไปก่อนเนาะขัดทั่วๆครับขัดสนิมออกให้หมดนะครับและเมื่อเราขัดสนิมออกหมดแล้วนะครับก็ให้เรานะครับเอาไปล้างกับน้ำยาสไลด์และฝอยขัดหม้อแบบนี้เหมือนเดิมครับขัดด้วยแบบนี้ขัดให้เกลี้ยงครับขัดสนิมออกให้หมดครับขัดให้เกลี้ยงครับขัดไปเลยครับ ล้างให้เกลี้ยงครับล้างสะอาดครับล้างไปเลยครับล้างเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรานะครับ เอาไปเผาด้วยมะพร้าวขูดขาวนะครับและมะพร้าวขูดขาวนี้จะต้องเป็นมะพร้าวที่ไม่ต้องบีบคั้นน้ำกระเทียมนะครับ หรือเราใช้เป็นน้ำมันองุ่นก็ได้นะครับสองอย่างนี้ครับเราใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับจะเป็นน้ำมันองุ่นหรือจะเป็นมะพร้าวขูดขาวก็ได้นะครับใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าการเผาเนี่ยมันคือการฆ่าเชื้อสนิมครับที่ตกค้างอยู่ที่เราขัดหมดแล้วเนี่ยมันตกค้างครับถ้าหากว่าเราประหยัดแป้งเลยโดยที่เราไม่ขัดเป็น โดยที่เราไม่ไปเผาก่อนเนี่ยสนิมตกค้างนะครับเมื่อเรากินครับมันอาจจะเป็นอันตรายได้ครับอาจจะติดเชื้อแบคทีเรียหรืออาจจะติด เชื้อจากสนิมเนี่ยที่เรากินเข้าไปอันตรายได้นะครับเพราะมันตกค้างอยู่ในแป้งโดยที่เราไม่รู้นะครับเนาะอาจจะเป็นบาดทะยักได้นะครับเพราะอันตรายมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับเมื่อเรา ขัดเสร็จก็ต้องเอาไปเผาเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อสนิมให้หมดนะครับเนาะนี่ครับอันนี้ก็ลุงตู่ก็มาแนะนำง่ายๆครับสำหรับวิธีการล้างคราบสนิมเนาะ ส่วนใบนี้นะครับใบนี้ลุงตู่ก็จะเก็บไว้ก่อนครับเก็บเอาไว้ให้สนิมมันขึ้นมากกว่านี้นะครับเมื่อสนิมขึ้นมากกว่านี้ครับเดี๋ยวลุงตู่นะครับจะมาทำคลิปแบ่งปันให้ดูนะครับว่าวิธีล้างคราบสนิมในกรณีที่ว่ามันขึ้นเยอะๆมันต้องทำยังไงครับแต่อันนี้ครับมันยังขึ้นไม่เยอะครับลุงตู่เลยยังไม่ล้างนะครับไม่ล้างให้ดูเนาะรอให้มันขึ้นเยอะก่อนครับเดี๋ยวรอชมนะครับถ้าขึ้นเยอะเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวลุงตู่นะครับจะมาทำคลิปให้ดูเนาะแต่วันนี้ก็ มาอธิบายคร่าวๆให้ฟังไปก่อนนะครับว่าวิธีล้างคราบสนิมล้างยังไงล้างแบบไหนครับเพื่อนๆฟังแล้วนะครับก็เอาไปทำตามที่บอกได้นะครับวิธีนี้ครับมันจะล้างคราบสนิมให้หมดแล้วครับเพื่อนๆนะ โอเคครับวันนี้ลุงตู่ก็มาแบ่งปันแค่นี้ครับแล้วไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ